ถ้าคุณอยากสั่งจิตคนเจ้าชู้ให้หยุดอยู่ที่คุณคนเดียวกฎของการทำให้คนเจ้าชู้มันคลั่งไคล้คุณมีหน้าที่เดียวทำให้คนเจ้าชู้คลั่งไคล้ครับคนเจ้าชู้เนี่ยชอบไล่ล่าบวกกับชอบให้คุณเลอค่าถ้ามีเวลา10 นาทีระหว่างต้องพยายามตามเช็ค GPS ของคนเจ้าชู้กับการนั่งตะไบเล็บให้คุณเลือกการตะไบเล็บครับแต่อย่าไปไล่ล่าครับเพราะนั่นมันคือนิสัยของคนเจ้าชู้มันชอบไล่ล่าครับมันชอบเอาชนะครับ 2.2 คือคนเจ้าชู้เนี่ยครับชอบคนที่คาดเดาไม่ได้ คนเจ้าชู้จะคิดว่าความยากนี่มันคือรางวัล คน9ประเภทที่คนเจ้าชู้จะยอมสยบศิโรราบ1ครับประเภทคนที่สร้างความตื่นเต้นท้าทายให้กับเขาครับคนที่ให้อิสระแก่มัน คนที่อ่านอารมณ์เก่งครับคุณดูมีเสน่ห์ครับ ทำตัวให้ดูดีนะครับเมื่อเขาอยู่ด้วยแต่ไม่ใช่อ่อนแอนะครับพึ่งพาเขามากจนเกินไปนะครับจนเขาต้องดูแลตลอดเขาชอบคนที่เล่นตัวจำไว้เขาชอบความสนุกสนานเฮฮามีพลังนะครับเป็นคนที่คุยเก่งเอาใจเก่งหยอดเก่ง คนที่ลึกลับน่าค้นหาครับนะมีมุมลึกลับน่าค้นหาคือมันมี พื้นที่ส่วนตัวนะครับนี่ข้อที่9นะครับเป็นคนฉลาดครับไม่หลอกง่ายถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม 8,900 บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอคนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ3ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE ครับ